ก็สวัสดีนะคะ ก็ลองมาแคสเกมนี้ดูอีกครั้งก็ ETV บินได้แหละไม่ได้เลือก ผมนะ โอ้ชาล็อกไม่เอาอะเอาด่านนี้มันง่ายๆดีกว่าด่านนี้ไม่เอา ด่านนี้มันง่ายง่ายง่ายด่านนี้แหละง่ายสุดละ ส่วนตัวก็เอาซายากะได้แหละนะขี้เกียจเปลี่ยน เกมนี้แม่งมีปัญหาอะไรเปล่าวะเมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะอีติ้งติ้งติ้งเงี้ย มึงทำกู นะ ไอ้ตก ไปทางนี้ดีกว่า แล้วหน้าตาแต่ละตัวแม่งแลบลิ้นให้ด้วยไอ้สัตว์ นี่ขนาดบอกเล่นง่ายเนี่ย ด่านนี้แม่งเล่นง่ายแต่แม่งอย่างเขาวงกุฎอะแม่งงงเชี่ยถ้าเกิดไม่บอกทางแม่งไปไม่เคยถูกอะ มันง่ายจริงๆค่ะมันง่ายจนแบบ โอ้ยนี่ต้องฆ่าค่ะ ใช่แล้ว มันง่ายจริงๆนะด่านเนี้ย โอ้ยที่เคสง่ายก็ คือถ้าเกิดเคสยากเดี๋ยวมันจะเล่นนานแล้วก็ลง YouTube แม่งก็นานตามอีกนะก็แค่นี้เบยแล้วกันบาย